ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าชิโอปังที่ร้านLONDON.CNX เนี่ยอร่อยมากเรามันจะพลาดไปได้ยังไงก็ต้องแวะมาชิมกันสักหน่อยโชคดีมากค่ะ
ไอ้
ที่วันนี้คิวไม่ยาว
อุ้ย
น้องมีหลายแบบให้เลือกมากเลือกไม่ถูกร้าน LONDON.CNX นะคะพิกัดอยู่แถวๆแจ่งหัวลินนะทุกคนเป็นร้านดังจากลำพูนนะคะ
เลย เขา
ที่มาเปิดที่เชียงใหม่ได้สักพักแล้วแหละแต่จะบอกว่าหน้าร้านเขามีคนเต็มตลอดค่ะเพราะขนมเขามีให้เลือกเยอะมากมีทั้งเค้กแล้วก็มีทั้งเบเกอรี่เลยดูดิทุกคนน่ากินไม่ไหววันนี้เราหมายมั่นตั้งใจไว้แล้วนะคะ
เพราะ แต่
ว่าจะมากินชิโอปังโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นน้องคนอื่นๆขอเป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะคะที่ร้านเขามีที่นั่งเยอะมากนะคะ
เพราะ ที่
แต่ว่าคนนั่งเต็มเลยเราก็เลยไม่กล้าถ่ายมาร้านเขาเปิดตั้งแต่
ร้าน
10โมงจนถึง6โมงเย็นนะคะ ใครมาถึงก่อนเนี่ยก็หยิบคิวหน้าร้านได้เลยนี่เราสอยมาชิม
วัน
2 ชิ้นนะคะชิ้นใหญ่มากอะตื่นเต้นมีถุงมือมาให้ด้วยนะคะน่ารักมากชิ้นแรกเป็นรส
ชิ้น เขา ชิ้น
original นะคะ ชิ้นใหญ่มากแต่ก็ไม่ใหญ่เท่าหน้าเราแนะนำให้กินตอนอุ่นๆนะคะ
แนะนำ
ฟินสุดๆเนื้อด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เนื้อ
ส่วนตัวเนี่ยชิมแล้วให้ 10 เต็ม 10 เลยอร่อยมาก ถ้าจะให้แนะนำแบบที่มีไส้นะคะ จะแนะนำรสนี้เลยรสชาติที่สุ่มหยิบมานะคะ
เป็น
แต่ว่าดันอร่อยถูกใจเฉยจะเป็นไส้เผือกที่โปะด้วยเนยเค็มนะคะ
น้อง
มันเข้ากันเฉยเลยอร่อยคนเดียวไม่ได้นะคะ
อร่อย
ต้องแบ่งผู้ชายกินด้วยใครที่ชอบกินชิโอปังนะคะ
ใคร
ห้ามพลาดร้านนี้เลยมาลองด่วน